ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดเขาพระอานนท์ ตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบูรณะและต่อเติมศาลาโรงเลี้ยง กำหนดการในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา รวมพุ่มกฐินและลงทะเบียนพุ่มกฐิน เวลา เก้านาฬิกา ร่วมกันแห่พุ่มกฐิน เวลา สิบนาฬิกา ร่วมกันสมโภชองค์กฐิน และถวายกฐิน จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ร่วมถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ และร่วมกันรับประทานอาหารเป็นอันเสร็จพิธี และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่วมกันฉลองบ่อพญานาค ฉลองบันไดพญานาค และสมโภชองค์พระพุทธชินราช จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกา ขอเชิญวงเวียนครก วงเอกราช จากนครศรีธรรมราช มานะครับ อย่าลืมนะครับ ร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดเขาพระอานนท์ ตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี อย่าลืมมาเวียนครกกันนะครับ อย่าลืมมาทอดกฐินสามัคคี วัดเขาพระอานนท์ โบราณสถานแห่งชาติ ขอเชิญทุกๆท่านนะครับ